เราจะกลับมายิงแมงแยงหุ่นหอมกลุ่นประชาธิปไตยกันอีกครั้งนะครับได้ Helldiver 2 แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือคอมผมใกล้ลาโลกขึ้นทุกทีแล้วครับ มีซีนกระตุกโคตรบ่อย ซึ่งก็ดีนะที่ผู้ใหญ่ใจดีของเราได้เคยส่งซิทคอมมาเล่นไซเบอร์พังครั้งนั้นเขาได้กลับมาอีกครั้ง และใช่ฮะใหญ่โตมโหฬารยิ่งกว่าเดิมอีกอะกว่าจะแบกขึ้นมาถ่ายงานได้ลมแทบจับ อันนี้ผมว่าผมจะทำคลิปรีวิวให้ฟรีเลยครับ แต่ว่า ขอเจ้าเครื่องนี้เลยได้ไหม กับเซ็ตคอมจาก ASUS ที่โคตรมหึมาพร้อมสีสันสุดแสบแทบจะแยงลูกตาทุกคนเลยล่ะครับ มีลูกเล่นหน้าจอสุดโฉบเฉี่ยวด้วยนะครับ แถมมีตรงนี้ด้วย หน้าจอบอกกำลังไฟพระเอกชูโรงของเราเลยนะครับ กับ Mainboard ROG Maximus Z790 Dark Hero Mainboard สาย gaming ระดับ high class เลยนะฮะ ตัวบอร์ดสามารถ overclock ได้ทั้งแรมและ CPU รองรับแรมระดับ DDR5 มาพร้อมกับสล็อต PCIe 5 พร้อมตัวล็อกแบบ Q Release ดูดีมีระดับ ปรับแต่งไฟ RGB บน Mainboard ได้ผ่านโปรแกรม Aura Sync แถมยังสามารถต่อ Wi-Fi และ Bluetooth ได้อีกด้วย มาพร้อมกับใจแกนหลักที่โคตรเร็วแรงกับ Intel Core i9 Gen 14 i9 14900K CPU Gen ใหม่ที่โคตรแรงเลยล่ะครับ ได้คำว่าเราสามารถเคี่ยนแทรกเขาให้ไปได้แรงสุดถึง6 กิกะเฮิรตซ์กันเลยนะซึ่งวันนี้เราจะ test ร่วมกับการ์ดจอ RTX 4070 เลยนะครับ ซึ่งพอลองเข้าเกมไปแล้วปรับระดับสูงให้หมดทุกขอบ แล้วก็บนยานนี้วิ่งกันถึงระดับ 130 เฟรมกันเลยทีเดียว แต่มันก็ในยานพื้นที่เล็กๆอ่ะเนาะแน่นอนว่าเราต้องลงไปทดสอบในการทำภารกิจในดาวต่างๆ ด้วยนะครับ
เที่ยง
โด
สั่งเลย
มึงไม่ตาย
โอ้
คุยกับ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 แย่
ซึ่งแน่นอนฮะ พื้นที่กว้าง frame drop อยู่แล้วแต่ก็ยังวิ่ง100เฟรมอยู่ นอกจากช่วงเจอหมอกเจอเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับ แต่ก็อ๋อ90 เฟรมอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยล้ม
<laughs> ผมมือยิง Charger ยิงมาสิ ไม่สะทกสะท้าน แล้วเดินผ่านทำไม และนี่ก็คือสภาพในการปรับกราฟิกเท่ากันแต่ลองไปเล่นในเครื่องของตัวเอง วิ่งไม่ถึง 30 เฟรมอ่ะกว่าจะได้ฟุตมาทำคลิปไม่รู้คุ้มค่าเสียสายตาหรือเปล่า อ้อมกอดแห่งประชาธิปไตย
เอา
ถ้าเล่นไปไม่ฝืนสังขารเครื่องผมปรับกลางๆ ก็วิ่งอยู่ 50-60 เฟรมละครับแต่เฮียแกโคตรโอดครวญเลย ส่วนเครื่องที่เขาให้มาแอร์ผมยังดังกว่าอีกฮะ เครื่องเงียบกิ๊บ frame rate พุ่งเป็นร้อยเฮ้ยตายเสียผมไม่เคยโลภมากอยากได้คอมแรงๆขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยก็นั่นนะคุณลูกค้าผมทำให้ฟรีนะยกให้เลยเปล่า ปืนบัก ผมเดินถือปืน ลูกโม่แล้วมองไปด้วย <laughs> คิดถึงพ่อที่ให้มา
เออเออมันถือปืนอย่างนั้นนะ
แต่ว่าแล้วปืนเราก็สวยดีนะ
คนอื่นมาดูอะว่า ยืนน่าเกลียดยืนน่าเกลียดเหรอ
อะไร
มันน่าเกลียดเลย ไอ้เหี้ย น่าเกลียดมาก คือท่อนบนมันแข็งทื่ออะอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เต่าเหรอ
เฮ้ย
บักเหรอ บักเหรอ
หายลูกกูเหลือครึ่งเดียว
โอ้แล้วถ้าคานแบบแย่มากอะ
กลับไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงอัมพาตครึ่งตัวเหรอ
มันออกอาการนั้นได้ยังไง
แย่ว่ะ เศร้าว่ะ
ไม่โดนจริง
นั่นน่ะคนเพิ่งเคยเห็นอีกคนนึง
ปืนนี่มันค้าง
เป็นเหมือนกันใช่ไหม
กด R หยุดแล้ว
เออเป็นจริง
เป็น
ขอนั่งดูกระสุนแป๊บ
ฮะ
โอ้ยเมื่อยจังเลยขอนั่งพักแป๊บนึงนะครับ
ไอ้เชี่ยเอ้ยอันนี้ของเด็ดภาคนี้เหรอภาคที่แล้วแม่งหมุนผ้าคลุมได้ภาคนี้หมุนแบบ
เอวบิด เอวบิด
ไททุนไททุน
เชี่ยแต่ไททันมาด้วยวะ
ไม่ต้องก็ได้ขึ้นเลย
โอ้ยโดน
จีเอ้ยเมียตาย
กอดเหี้ย
กลับเลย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 เฮ้ยกดเฮ้ยเฮ้ย
เมียตาย โอ้โหมือมึงแตะมือมึงแตะเหรอ
เอ้าแล้วตาย
ตายเหรอไอ้เชี่ยตาย
ตาย อะไรวะ ไอ้เหี้ยยากตอน
หลับแม่งคายานนั่นแหละ
อะไรวะโอเคเทสเครื่องมาหอมปากหอมคอไปแจกจ่ายประชาธิปไตยกันต่อเถอะ
อ้าวเหรอครับ
เอาจอสั่นออกก็ได้ โอ้ยโดน้
โอ ย
กินเข้าไป
ผมจะปาระเบิด
เฮ้ยเขายืนอย่างนี้ต้องโดนปะปืนปะหน้าปืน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 
คกนะครับ ระวังปืนคกนะครับ
ด้าปืน
หน้าปืน
ด้าปืน
เกินควาย
ไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์ตั้งใคร
โอ้ยเด็ก
เอาเลเซอร์ไป เอาไปท่อเลเซอร์
แปะ อีหนูกังฟูไอ้เหี้ยเกือบ
เอ้ยฮันเตอร์แมว
โอ้โห ตุด ทำไมมันต้องกดจะแม่นจังเลยวะ
อะไรของกูเนี่ย500ไปถึงนี้เขามี
อะไรอ่ะ
Charger
เล่นได้
อย่าเพิ่งมานะจ๊ะ
แต่มันใกล้ไปหน่อย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยทำไม Charger มันสไลด์มา
อย่างชอบ
คนไร้กระสุน
ผมเลย
อีกสักนัด
ผมจัดการให้ สวยครับ
สวย
ไม่ตายยังไม่ตายดี
ตายเป็นที่สุดท้าย
ปิดฉาก autocannon ปิดฉากมัน
ไอ้เหี้ย ไป
อ่า yeah
ไปเพื่อน อ่า ไอ้เหี้ยกูนึกว่าคุณจีนตี
โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
แล้วกูผลัก
อยู่ใต้ยาน
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยว่า
อยู่ใต้ยาน
เรียบร้อย
เหี้ยมีมันกระเด็น
ตาย
ว้าวว้าวว้าวกลับมาได้ครบทุกคนเลยเก่งมากๆค่ะ
มึงตาถั่วแล้วอีดอก
สุดๆ
ตรวจสุขภาพทหารประจำปีเหรอผมอยากขอ เช็คตูดคุณหน่อย ฮัลโหล โอ้ข้างใน นี่กว้างขวาง มีใครอยู่ไหม เอ้ย come on man ขอก่อนหน่อยขอก่อนเอ้ยขอก่อน
ต่อแถวต่อแถว
เอาบัง
ขอก่อนหน่อยขอก่อน
ต่อก่อนนะ
แมวหน้าใหม่แมนเฮ้ยขอกอดหน่อย
เงาะโรงเรียนครับเงาะโรงเรียน3
อังเคิลเชฟ
ลูก 10 บาท3 ลูก 10 บาทครับ มอไซค์ไต่ถังครับมอไซค์ไต่ถังก็แวะเวียนเข้ามาได้ครับ หลวงพี่ไต่โบสถ์หลวงพี่ไต่โบสถ์ แวะกันเข้ามาดูได้โอ้หลวงพี่ไต่โบสถ์โอ้โห
เราเล่นมาเห็นภาพเลย
ลงเฮลพอตได้แล้วสหาย
เหลือกัน
Super Earth เฮ้ย Slugger ใช้ได้นี่หว่ามึง
เฮ้ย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 
ใครนะ
ลูกซองระยะสไนว้า ตัว missile
แก อ่อยอ่อย
กูก็มาโดน
โอ้ย
อยาก
เฮ้ยระเบิด
ปัดปีกทางปัดปีกทาง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
จะโยนหลบโอ้ย
อ๋ออุกกาบาตหล่นใส่เฮลบอม
อุกกาบาตมา ได้เวลาเข้าส้วมหลบแล้วล่ะทุกคน
ว้า
แอบตรงคุณหลบกันตรงนั้นอ่ะ
ใช่แล้ว มันไม่โดนพวกเราใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วแต่ดวง
ใช่ไหม
โอ้
โอ้โห
แล้วจะดู
มึงยังพ่นอีกเหรอ
ยังควันยังอยู่ งั้นแถมเอานี่ไป เอาควันหมดพอดีแม่งเลย
มันหมดแล้ว เพื่อ
Bravo Six Bravo Six คุณเรียก500ทำถ้วยอะไรไม่มีใครอยู่ตรงนั้น Bravo Six ผ่านประโยชน์ผ่านงบประมาณหาพ่อ
หมดเรียบร้อย
ติดต่อศูนย์ติดต่อศูนย์
มันจะอมคายไปได้ไงวะ อย่าพับลายนะเด็กๆนะ
Headquarter มึงก็เป็นกับเขาด้วยนะเนี่ย
คัตเตอร์ครับ ไอ้ล็อกเก็ต
ปะทะตกจริง
จิงชาฮายิสไฟแอคทิเวต
มันนี่ดิ110เลยละกัน
ยืนยัน110
ไม่โดน
ไม่โดนอะไรเลยเลงอะไรเนี่ย
ประธานโทษ
โอ้ยโอ้ยเยอะ
มันเป็นอารมณ์ปกติที่มัน
โอ้
โอ้มัน Charger นี่ว่ะ
ห้ามกันไม่ได้หรอก อาจ๊ะเอาอีกหามาไม่ถึงกูกูโดดฟรี
ว้าว
เท่านี้ คุณอันเท่าไหนครับผมอันเท่านี้
เพิ่มมาเนี่ย
ถือปืนเป็นเครื่องถางหญ้าเลย
ยิงได้นะ <laughs> มันยิงได้
เฮ้ยยิงลงพื้น กูต้องเงยหน้าอย่างเงี้ย
แล้วถ้า โอ้ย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 
เออมันเงยหน้า
กับ Helldiver เป้านิดเดียวอุกกาบาตเนี่ยชนใคร
โอ้โห ขอเดินหน่อยเฮ้ยแม่งเจ้าประจำอีกแล้ว
ผมแค่จะช่วย
โอ้อยู่เฉยๆ
เอาละทหารไปได้ บางครั้งหินก็สำคัญกับประชาธิปไตย ไปกันเถอะมึงจะยืน
เอ้ย
เอ้ยโอ้เข้าไม่ได้
ขวางนี่มึงก็เข้าไป มึงก็เข้าไป
โอ้โห
กูไม่กูกดเข้าแล้วมันไม่เข้า
มึงยืนขวางทำไม
โอ้โหเข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้
โอ้ย
เข้าไม่
เออ
โอ้โหปวดแก่นเลยแม่ง เรื่องง่ายๆ
เรื่องไม่มีอะไรมันก็จบอยู่แล้วมันก็จะจบอยู่แล้ว
และนั่นก็คือภารกิจแจกจ่ายประชาธิปไตยที่เราได้ไปกันในรอบนี้นะครับ กับเซ็ตคอมจาก ASUS ที่โคตรมหึมา นำทัพด้วย Mainboard gaming สุด high class อย่าง ROG Maximus Z790 Dark Hero และแน่นอนครับ CPU อย่าง Intel Core i9 14900K และพระรองที่ยังมีบทบาทอยู่ในรอบนี้นะครับ RTX 4070 ใครอยากได้ฮาร์ดแวร์คุณภาพสุด high class ก็แวะไปตำกันได้เลยนะครับ และแน่นอนหากคุณเป็นลูกค้าชาว ASUS แล้วนั้น อย่าลืมไปลงทะเบียนออนไลน์กันด้วยนะครับ จะได้รับสิทธิประกันจาก1ปีเป็น4ปีกันไปเลย
ไอ
เออ้
ไฟนอลนะครับ
เออ
ใช่ครับผม ไอดีเก่ามันยุ่งยาก
มึงต้องเป็นคน
ยอมไหม